มาครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกัน กับผม ช่อง HOT พระเครื่องนะครับ วันนี้มาแนะนำ รุ่นนี้ครับ ไหว้ครู65ครับ ไม่ได้มา รีวิวนานแล้วครับ ภารกิจเยอะครับ ตอนนี้กระแสหลวงปู่กำลังมาครับ มารีวิวให้ดูหน่อยครับ รุ่นนี้เป็นงานพุทธศิลป์ครับ งานพุทธศิลป์ ไหว้ครูปี65นี่ครับ สวยครับ ปี65ครับ พระ หลวงปู่แรงมาทุกรุ่นครับ เอาไปใช้ดูครับ พระหลวงปู่ เดี๋ยวได้รู้เองครับ ไปส่องให้ดูหน่อย นะครับ ส่องให้ดู นี่ครับหน้าหลวงปู่โคมกิ๊บเลย งานพุทธศิลป์ครับ เก๋ยากนะรุ่นนี้ โคมกิ๊บเลย พญานาคครับ ดูข้างหลังครับ ข้างหลังนี้อุดมวลสาร นี่ครับ ติดเกศาหลวงปู่ทุกองค์ครับ มีรุ่นนี้รุ่นเดียวครับ ที่ติดทุกองค์ อุดผงกรรมฐานโลหิต เกศาเล็บขน หนังฟันของหลวงปู่ทุกเหรียญนะครับ นี่เนี่ย ทองแดงลมดำนะครับ นี่ครับ เกศา สลอครับ นี่ หนุมานองคตก็นี่อะไรวะ จำไม่ได้ครับ เลขโค้ด13207ครับ ไว้ครับ ก่อนจะเช่าจะหาก็ศึกษาหน่อยครับพระหลวงปู่ ดีทุกองค์ครับหลวงปู่เสก ไปครับ นี่ผมก็ เช่ามาเบาๆครับ ราคาจับต้องได้ครับ มีสีเดิมอีกกล่องนะครับ เอาให้ลุ้น เบอร์สวย ตองมานี่เกิดเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวน้องจะมารีวิวรุ่นอื่นใหม่ต่อในวันข้างหน้าครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ